สวัสดีครับเพื่อนๆผม jayjarern นะครับ วันนี้มาตามสัญญานะครับกับการ review ครีมกันแดดในเครือ Shiseido แบรนด์ Anessa นะครับซึ่งเป็นครีมกันแดดที่เอาตามตรงเลยจริงๆแล้วผมอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ แล้วก็เกี่ยงที่จะพยายามจะลองมันมานานแล้วนะครับ จนไปทริปญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดที่ไปมาก็ได้มีโอกาสซื้อ Anessa กลับมา ซึ่งตอนแรกก็นึกว่าเออได้ซื้อกลับมาจากญี่ปุ่นมันน่าจะราคาดีใช่ไหมครับ แต่ว่าปรากฏว่า Anessa ที่เมืองไทยเนี่ยก็ราคาถือว่าถูกมากแล้วเรียกว่าไม่จำเป็นต้องหิ้วมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ถ้าจะซื้อครีมกันแดดของ Anessa เนี่ยผมแนะนำซื้อที่ร้านมัตสึโมโตะคิโยชิได้นะครับ มีอยู่หลายสาขาในเซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีนะครับ มีเซ็นทรัลพระรามเก้าก็ก็มีนะครับ ก็เป็นช็อปร้าน drugstore ญี่ปุ่นที่เหมาะที่สุดสำหรับการซื้อครีมกันแดด Anessa นะ เพราะว่ามีทุกสูตรเลยครบนะครับ ซึ่งครีมกันแดด Anessa ทั้งหมดที่หาซื้อได้ตาม drugstore หรือว่าร้านมัตสึโมโตะเนี่ยผมเห็นว่ามีอยู่ทั้งหมด หก สูตรด้วยกันนะครับ ผมเองเนี่ยได้ซื้อมาจากญี่ปุ่นเนี่ยได้มาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง สีนะครับ โทนสีทองกับโทนสีเงิน เดี๋ยวผมจะให้ดูแพ็กเกจที่ผมมีก่อนนะครับ แล้วตัวไหนที่ผมไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมจะ insert รูปถ่ายที่ถ่ายมาให้ดูนะครับก็ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันว่ามันเป็นยังไงนะ ตัวแรกนะครับในตระกูลสีทองตัวที่โด่งดังก็คือตัวนี้ครับ Perfect ยู วี Sunscreen นะครับ Aqua Booster นะครับ ก็คือตัวสีทองที่เขาพูดกันนะครับ ก็คือตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะครับ ก็จะชื่อ Perfect ยู วี Sunscreen นะครับ ก็คือ Perfect ยู วี นั่นเอง แล้วก็ตัวสีทองอ่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตร Sensitive นะครับสำหรับคนผิว Sensitive ก็เป็น Perfect ยู วี เหมือนกันนะครับ แต่เป็น Sensitive Skin ก็การกันก็คือ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีทองอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นหลอดนะครับ จะเป็นคือคือตัวที่เป็นขวด สอง ขวดเนี้ยสี่ใน หก ตัวเนี่ยสี่ตัวจะเป็นน้ำนมนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำน้ำแต่ว่าอีก สอง ตัวที่เป็นหลอดเนี่ยจะเป็นเหมือนข้นกว่า จะคล้ายๆเอ่อคล้ายๆครีมมากกว่านะครับ จะไม่เหลวเป็นน้ำก็จะอยู่ใน packaging หลอดที่เรียกว่าต่างกันไปเลย ตัวสีทองที่เป็นหลอดเนี่ยมันไม่ใช่ไซส์เล็กของตัวสีทองปกตินะครับ มันเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ปรับส่วนผสมต่างกัน ก็จะมีเขาจะเรียกว่าเป็นสูตรเจลนะครับ ก็จะมีชื่อของมัน เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูนะครับ ก็จะหน้าตาแบบนี้นี่เองนะครับ เป็นสูตรเป็นเจลเจลมากขึ้นนะครับ แล้วก็โอเคมาที่ซีรีส์สีเงินกันบ้างนะครับ ตัวหลักของตัวสีเงินเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่า Perfect ยู วี เขาจะเรียกว่า Essence ยู วี นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวสีเงินตัวหลัก Essence ยู วี Sunscreen นะครับ Aqua Booster ก็เป็นน้ำนมเหมือนกันนะครับ ถ้าขวดทรงแบบนี้ก็เป็นน้ำน้ำนะครับ อันนี้ก็เดาได้เลย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเหมือนกันนะครับ ตัวสีเงินตัวที่สองคือสูตรสีเงินสำหรับ Sensitive Skin นะครับ จะเป็นขวดสีขาวนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมา อันนี้ตอนผมอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มี แต่ที่เมืองไทยเนี่ยมีขายแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ตัวซีรีส์สีเงินเนี่ยที่เป็นหลอดนะครับ อันนี้ผมมี บังเอิญว่ามันแถมมาจากการซื้อตัวสีเงินที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองดูแล้วเนี่ยจะเหมือนกับที่เมืองไทยที่มีขายอยู่จะไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ ตัวอย่างผมเนี่ยเป็น สิบห้ากรัมนะครับ เขาจะเรียกว่า whitening นะครับ essence นะครับ ยู วี ก็คือจะมีคำว่า whitening เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะมีสูตรที่เป็น whitening มากขึ้นนะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือเนื้อจะเป็นครีมมากกว่านะครับ เรียกว่า ในหกตัวนี้นะครับ ถ้าจะพูดเรื่องของว่าเนื้อก็คือสี่ตัวที่เป็นขวดนะครับ ที่เป็นขวดทรงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อน้ำนมหรือเป็นน้ำ แต่ว่าถ้าเป็นหลอดซึ่งจะมีอยู่สองตัวสีทองกับเงินเนี่ยจะเป็นแบบครีมนะครับ จะเป็นครีมมากกว่าจะข้นกว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบเนื้อกันครีมกันแดดแบบครีมมากกว่านะครับ จะไม่ค่อยชอบแบบน้ำเพราะว่ามันทายาก <laughs> สำหรับผมนะ ผมชอบปาดลงไปบนมือนะครับ แล้วก็เกลี่ยทาอย่างที่ ทำกับตัวกันแดดอื่นๆส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นน้ำๆแบบนี้ผมจะไม่ค่อยสะดวก อย่างของ Anessa เนี่ยเวลาผมลองใช้ผมจะใช้แบบ ใช้เทลงบนฝ่ามือนะครับ แล้วก็ใช้ตบตบตบเอานะครับ คือแทนที่จะทาแบบนี้ก็จะตบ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 แทบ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 เอา ก็จะเป็นวิธีการที่ผมใช้ทานะครับ โอเคมาเข้าสู่การ review เปรียบเทียบกันให้ทราบนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไง ราคานะครับ ตัว หลักก็คือตัวสีทองกับตัวสีเงินนะครับ คู่นี้นะครับ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ ราคาในเมืองไทยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท ราคาตามฉลากเลยนะครับ ที่ร้านมัตสึโมโต้นะครับ ก็ถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องหิ้วเข้ามาเลย เพราะว่าราคาที่ญี่ปุ่นก็ประมาณนี้ถูกกว่าก็ไม่มากนะครับสำหรับตัวที่เป็นสูตร Sensitive Skin ก็คือจะมีตัวสีทองอ่อนกับตัวสีขาวที่ผมไม่ได้ไม่มีเนี่ยนะครับ จะราคาแพงสุดก็คือจะราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท หกสิบมิลลิลิตร เท่ากันนะครับ ก็เรียกว่า Sensitive Skin ก็ราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ส่วนตัวที่เป็นหลอดนะครับ อันนี้อันนี้เป็นตัวเล็กนะที่ได้แถมมา ตัวที่เป็นหลอดจริงๆมันจะใหญ่กว่านี้ มันจะขนาด สี่สิบ กรัมนะครับ ตัวนั้นจะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาททั้งสองสีเลยนะครับ ก็เรียกว่า สี่สิบ กรัมก็ดูเหมือนจะได้น้อยกว่าขวดแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่แพงที่สุดอาจจะไม่ใช่ Sensitive อาจจะเป็นตัวหลอดทั้งสองตัวก็ได้ เพราะว่าสองตัวนั้นมีคุณสมบัติที่เขาเรียกว่าเอ่อโปรโมทนะครับว่ามันต่างมันพิเศษ ตัวสีทองก็จะเป็นเจล ตัวสีเงินก็จะเป็น whitening นะครับ โอเค อันนั้นคือเรื่องของราคา ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สภาพของเนื้อของมันกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผม
อันนี้ก็จะเป็นตัวสีทองนะครับ ปกติก่อนใช้ก็จะต้องเขย่าเขย่าเขย่าสักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นพวกเหลวๆแบบนี้มักจะต้องเขย่าสักหน่อยนะฮะ แล้วก็ผมก็จะบีบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะจะสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ จะไม่เยอะนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเหลวแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสีเงินนะครับ จริงๆเนื้อมันก็คล้ายๆกันแหละนะครับ นี่ครับ ครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ มาลองตัวที่เป็นแบบเป็นเหมือนเนื้อกึ่งครีมให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยจะไว้บนหลังมือได้นะ ก็คือจะไม่เหลวเท่านะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อครีมแบบที่ครีมกันแดดปกติที่ผมใช้เนี่ย ก็จะไว้บนหลังมือแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตร whitening นะครับ ทาไปแล้วก็หน้าไม่ได้วอกอะไรนะครับ มันก็หายไปนะครับ แต่มันจะเงาเงาหน่อยนะครับ
มาถึงส่วนของการเอ่อ review เปรียบเทียบเรื่องของส่วนผสมอะไรกันแล้วนะครับ ผมเนี่ยพยายามจะไปหาข้อมูลมาให้ครบก่อนนะครับ ในที่สุดก็มีครบแล้วนะครับ คือ ingredient ของกันแดดทั้ง หก สูตรนะครับ ก็ลองเอามาเทียบกันดู ลองมาดูว่าเอ๊ะมีตัวอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็สรุปแบบง่ายๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเป็นพิเศษเรื่องของสูตรส่วนผสมหรอก แต่ว่าสังเกตดูจากบางส่วนเอานะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ผมก็บอกแชร์กับเพื่อนๆ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะผมขอเอาเฉพาะตัวที่เป็นสูตรน้ำสี่ตัวมาเทียบกันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นหลอดเนี่ยมันมีความเฉพาะด้านของมันไปเลย ตัดมันออกไปก่อนนะครับ เอาตัวน้ำสี่ตัวนะครับ คือสีทอง สีทองอ่อน สีเงิน แล้วก็สีขาวมาเทียบกันว่า เอ๊ะ ถ้าเราเลือกตัวไหนเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือตัวสีทองกับเงินที่มันเป็นสูตรปกติเนี่ย เมื่อเทียบกับสีทองอ่อนกับสีขาว ซึ่งมันเป็นสูตร Sensitive Skin เนี่ย มันต่างกันชัดมากนะครับ ก็คือตัวที่เป็น Sensitive Skin จะไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็จะไม่มีน้ำหอม แต่บอกไว้ก่อนมันยังมีสารพวก extract พวกสารสกัดจาก พืชพันธุ์อะไรต่างๆแต่ก็น้อยนะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะครับดังนั้นใครที่กลัวเรื่องแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมก็เลือกสีทองอ่อนหรือสีขาวนะครับเป็น choice ของที่จะเหมาะกับคุณสีทองอ่อนกับสีขาวเนี่ยความต่างของมันก็คือสีขาวเนี่ยนะครับมันจะเบากว่าเพราะว่าสีขาวเนี่ยมันจะกันแค่ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ สามบวกในขณะที่สีทองอ่อนเนี่ย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกก็คือว่าถ้าใครที่ไม่อยากได้แอลกอฮอล์ไม่อยากได้น้ำหอมแต่อยากได้ป้องกันแดดแรงๆทนๆก็ต้องเลือกทองอ่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ความเบานะครับอยากจะได้บำรุงมากกว่านะครับแล้วก็ความเบาลงเนี่ยในเรื่องของสารกันแดดก็ต้องเลือกสีขาวตัวที่ที่ผมเห็นชัดนะว่า ต่างกันระหว่างทองอ่อนกับขาวก็คือซิงค์ออกไซด์นะครับซิงค์ออกไซด์เป็นสารที่ช่วยในการกันแดดตัวหนึ่งนะครับซึ่งในสีทองอ่อนเนี่ยจะอยู่ที่ลำดับสองเลยก็คืออยู่ต้นนะครับมากก็คือใส่ไว้เยอะในขณะที่สีขาวเนี่ยอยู่ที่ลำดับเก้านะครับก็คือจะอยู่ไกลๆแสดงให้เห็นว่านี่แหละเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับว่าการกันแดดมันต่างกันเพราะสารกันแดดเนี่ยมันมีมันมีไม่เท่ากันทีนี้ไปดูสองตัวหลักกันบ้างระหว่างสีทองกับสีเงินนะครับสองตัวนี้ก็ต่างกันไม่มากนะครับชัดที่สุดสำหรับที่ผมเห็นนะก็คือสีทองเนี่ยแอลกอฮอล์มันจะเยอะสุดในทุกๆสูตรนะครับสำหรับผมลองแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกได้เรื่องของการกันแดดจริงๆแล้วอ่ะพอกันก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเท่ากันคงต่างกันแค่ว่าความทนนะครับสีทองก็จะทนกันน้ำได้ดีกว่าสีเงินก็จะกันน้ำได้อ่อนกว่าดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่มีปัญหาอะไรกับแอลกอฮอล์ใช้กับสีทองแล้วก็ถูกกับผิวดีก็การเลือกสีทองก็จะได้การกันแดดที่ค่อนข้างทนแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะให้มันเบาๆหน่อยนะครับชอบ Anessa แต่อยากใช้สูตรที่มันแอลกอฮอล์ไม่แรงขนาดตัวสีทองตัวสีเงินก็คือทางเลือกของคุณนะครับก็ยัง มีแอลกอฮอล์นะแต่ว่าอ่อนลงมานะครับแล้วก็การกันแดดก็ยังเต็มประสิทธิภาพดังนั้นถ้าผมจะเรียงลำดับนะครับความรุนแรงในความคิดของผมนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมจากการวิเคราะห์ของผมนะครับตัวที่ safe สุดแล้วก็อ่อนโยนที่สุดกับผิวนะครับก็คือตัวสีขาวนั่นเองสำหรับ sensitive skin นะครับรองลงมาก็คือสีทองอ่อนเพราะว่าทั้งสองตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมถูกไหมครับ รองลงไปก็คือตัวสีเงินนะครับแล้วก็ตัวที่แรงสุดสำหรับผมคือตัวสีทองแน่นอนแอลกอฮอล์เยอะสุดนะครับจากการที่ผมลองใช้อันนี้ก็คือจบสี่ตัวนี้นะครับก็อาจจะเห็นแง่มุมแล้วว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเลือกแบบไหนในสี่ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูตัวที่เป็นครีมทั้งสองตัวบ้างว่ามีความต่างอะไรที่น่าสนใจนะครับตัวที่เป็น หลอดสีในในฝั่งสีทองนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นสูตรเจลเหมาะกับการแต่งหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่ผมเห็นชัดนะครับก็คือน้ำในสูตรเจลเนี่ยจะอยู่อันดับที่หนึ่งเลยนะครับก็คือจะเป็น water นะครับแล้วก็แอลกอฮอล์อยู่อันดับที่สี่เรียกว่าเมื่อหลอดที่เป็นเจลเนี่ยจะรู้สึกว่ามีส่วนผสมของน้ำเนี่ยอยู่ในลำดับต้นกว่านะครับในขณะที่ถ้าเป็นตัวสีทองตัวปกติของมันเนี่ยอันดับที่หนึ่งมันจะเป็นไดเมทิโคนนะครับแล้วก็น้ำจะอยู่อันดับที่สองดังนั้นสำหรับผมเองเนี่ยสูตรที่เป็นตัว เจลที่ว่าสีทองที่เป็นหลอดเนี่ยก็ไม่ชัดเจนมากนักนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะใช้มันดีอาจจะถ้าอยากใช้สีทองแต่ไม่อยากใช้ แบบเป็นน้ำนมอยากได้เป็นครีมก็อาจจะเลือกตัวที่เป็นเป็นหลอดอย่างนี้ก็สำหรับผมอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับในขณะที่ฝั่งที่เป็นหลอดที่เป็นสีเงินอันนี้จะชัดกว่ามากนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาจะบอกเลยว่ามันเป็น whitening เป็นสูตรเดียวที่พูดเรื่องของ whitening ชัดเจนนะครับผมก็ลองไปดูว่าเอ๊ะจุดต่างเรื่องของ whitening เนี่ยมันคืออะไรก็ไปเห็นส่วนผสมตัวหนึ่งครับที่ ต่างกับในสูตรอื่นๆเนี่ยของ Anessa ทั้งหกตัวนี้มันไม่มีก็คือ Tranexamic acid นะครับซึ่งเป็นอยู่ในลำดับที่สิบเรียกว่าเยอะไหมก็อาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ก็ไม่ถึงกับอยู่รั้งท้ายซะทีเดียวนะครับเพราะว่าจากที่ผมลองไปศึกษาดูพยายามไปหาข้อมูลว่าสารอะไรนะที่มันช่วยเรื่องของ whitening ในเครือของ Shiseido จริงๆแล้วมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อ โฟร์ เอ็ม เอส เค นะครับที่มันเป็นสาร whitening ที่ Shiseido เขาจดสิทธิบัตรแล้วก็โด่งดังนะครับมีอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเครือ Shiseido เรื่อง whitening หลายตัวแต่พอลองไปดูแล้วก็ไม่เจอสารตัวนี้ในส่วนประกอบนะครับ แต่ผิดสังเกตหน้าซองของเอ่อ packaging ของตัวตัวตัวเนี้ยตัว whitening เนี่ยมันจะมีตัว M แล้วก็วงกลมเอาไว้ผมก็รู้สึกว่าตัว M เนี่ยมันจะต้องมีความหมายอะไรบางอย่างมันคล้ายๆ โฟร์ เอ็ม เอส เค ไงไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าก็เลยลองไปหาถึงได้เจอข้อมูลเกี่ยวพันกันมาว่าเจ้า Tranexamic acid เนี่ยก็เป็นสารอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ใช้ในการเรื่องของการลดเรื่องของจุดด่างดำนะครับช่วยลดเมลานีนอะไรแบบนี้นะครับก็โดยรวมก็คือเกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ในเชิงของ whitening นั่นเองที่ชัดเจนว่าเออมีตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมาดังนั้นกันแดดในหกตัวนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะอยากใช้ตัวที่มันช่วยเรื่องของ whitening ด้วยเจ้าตัวสูตรตัวนี้นะครับที่เป็นหลอดเนี่ย Whitening Essence ยู วี เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะครับสุดท้ายมาที่ความรู้สึกในการใช้ของผมบ้างนะครับผมลองใช้ทั้งสี่ตัวนี้ที่ผมมีแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอาเป็นส่วนตัวนะลักษณะร่วมแบบหนึ่งที่ไม่ว่าจะสูตรไหนใช้เนี่ยมันก็เป็นก็คือพอใช้แล้วเนี่ยนะครับคือมือมันจะมันๆเหมือนกับว่าเหมือนมันมันติดน้ำมันอ่ะเหมือนมันเป็นน้ำมันอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบมันจะรู้สึกอึดอัดว่าเอ้ยมือมันต้องเอาอะไรมาเช็ดเช็ดนะครับซึ่งจะไม่ค่อยเป็นกับครีมกันแดดตัวอื่นส่วนใหญ่ก็จะหายซึมเข้าผิวอะไรไปแล้วก็ลักษณะของผิวเวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนว่ามันจะเงาเงานิดนึงก็คือเหมือนเป็นความมันที่ติดอยู่บนผิวแล้วมันก็เกิดความเงาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมากกว่าครีมกันแดดอื่น แต่มันไม่มีความวอกนะครับ ก็คือเวลาทาแล้วเนี่ยมันก็สุดท้ายมันก็หายไปนะครับ มันไม่ได้มีคราบขาวแล้วมันก็ไม่ได้วอกอะไร มันไม่ได้มีปัญหาพวกนั้นนะครับ แล้วก็คอมเมนต์อีกตัวหนึ่งสุดท้ายก็คงเป็นกับตัวสีทองนะครับ ตัวสีทองเนี่ยผมใช้แล้วจะรู้สึกได้เลยว่า มันได้กลิ่นนะครับ จะรู้สึกว่าเหมือนเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์ เคยได้ยินว่ามีบางคนบอกว่าเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นของสารกันแดด แต่เอาเป็นว่าสำหรับเราในการใช้จริงๆแล้วอ่ะ คือมันมีความเย็นนะครับ เวลาที่ทาลงไปแล้วมันจะเย็นเลย แล้วมันก็จะรู้สึกแบบเหมือนแอลกอฮอล์มันระเหย ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ชัดมาก แล้วก็ที่บางทีเนี่ยผมทาใกล้ตาไปนะครับ คือทาบางทีผมทาเกยขึ้นไปหรือเผลอไปขยี้ตาเนี่ย ถ้าสารกันแดดตัวนี้มันไปเข้าใกล้ตาผมผมจะระคายเคืองค่อนข้างมาก แสบตา จะต้องแบบล้างตาหรือเช็ดตาเลย ทำให้ผมกลัวเหมือนกันว่า เออเวลาใช้เนี่ยผมต้องใช้ให้ห่างๆนะ อย่าไปใกล้ๆดวงตา ครีมกันแดดเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวที่เป็นแบบนี้นะครับ บางตัวเนี่ยผมใช้แล้ว มันก็ไม่รู้สึกระคายเคืองอะไร อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่ค่อยถูกกับผิวผมสักเท่าไหร่ เรียกว่าผมว่าเรื่องของคุณสมบัติในการกันแดดมันก็น่าจะดีนะครับ ก็คือในเรื่องของคุณภาพอะเราก็เชื่อแหละ แต่อาจจะเป็นเรื่องของความเข้ากับผิวนะครับ หรือว่าความชอบส่วนตัวว่าการชอบแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะต่างกันไป ดังนั้นสำหรับผมเนี่ยก็จะรู้สึกแบบนี้นะครับ จริงๆเพื่อนผมเนี่ยชอบใช้ครีมกันแดด Anessa กันเยอะมากนะครับ มีผมเนี่ยแหละที่ไม่ค่อยถูกกับมันเท่าไหร่นะ แล้วก็ เลยคิดว่า ใครที่ชอบนะครับ ก็ก็ดีนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเวลาเลือก skincare เนี่ยผมก็จะพูดอยู่เสมอว่าเลือกตามความเหมาะกับผิวนะครับ เรียกว่าถ้าเราใช้ skincare ตัวไหนแล้วถูกกับผิวเราเนี่ยนั่นแหละคือ skincare ที่เหมาะสมกับเราแล้วนะครับ ไม่ได้หมายความว่าอะไรที่ผมใช้แล้วแล้วเหมาะมันจะเหมาะกับผิวของเพื่อนๆนะครับ บางครั้งของที่ผมใช้แล้วเหมาะกับผิวผมอาจจะไม่เหมาะกับผิวเพื่อนๆก็ได้ สุดท้าย skincare เนี่ยมันไม่มีทางอื่นเลยนอกจากเราต้องลองจริงๆ แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้ารู้ว่าเราไม่ค่อยถูกกับอะไร ก็หลีกเลี่ยงที่จะไปใช้มันโอเคหวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังคอยติดตามกันอยู่นะครับ เรื่องของ Beauty Skincare หรือ grooming ก็จะยังมีการพูดถึงนะครับ ผมก็จะกลับมาพูดถึงให้บ่อยๆกว่านี้นะครับ ขออภัยด้วยกับช่วงที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมเรื่องการไปเที่ยวนะครับ หลังจากไปเที่ยวมาเดี๋ยวนี้ก็มีการไป review นะครับ บางทีไปทานอาหารก็ถ่ายวิดีโอเก็บมา หรือว่าเป็นร้านอาหารของเพื่อนผมไป review ให้อะไรเงี้ย ก็มีบ้าง มีปัญหาหรือคำถามอะไรบางอย่าง ถ้าผมพอจะแนะนำหรือพอจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ ก็ถามกันมาได้นะครับ ผมก็จะมาตอบให้ แต่ก็ไม่ได้ทราบทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ก็ถ้ามีปัญหาผิวควรจะปรึกษาคุณหมอปรึกษาแพทย์ดีกว่านะครับ ก็จะตรงในการแก้ปัญหาได้มากกว่านะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ